รู้ไหมครับว่าในปี หกเก้า คนที่อยากจะเลี้ยงสุนัขหรือแมว ถ้าซื้อมาเลี้ยงหลายๆตัวโดยไม่ได้ดูกฎหมายหรือว่าซื้อมาแล้วปล่อยไว้เฉยๆแบบนี้ก็อาจจะมีความผิดตามกฎหมายได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครกำลังจะมีการบังคับใช้ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งประกาศใช้แล้วนะครับ แต่จะมีผลบังคับใช้ในปี หกเก้า โดยข้อบัญญัติอันนี้มีรายละเอียดหลายเรื่องนะครับ แต่ผมจะสรุปมาเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคนเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวไปดูรายละเอียดกัน ต้องบอกว่าข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนี้ใช้บังคับเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆเนื้อหาของข้อบัญญัติจะควบคุมดูแลสัตว์หลายประเภทมาก เช่นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อย่างเช่นวัว สัตว์ปีก เช่นเป็ดไก่ต่างๆแต่ว่าผมขอพูดเฉพาะการเลี้ยงสุนัขและแมวในโซนกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ โดยมันจะมีการกำกับดูแลการเลี้ยงสุนัขและแมวประมาณ สาม เรื่องดังนี้นะครับ มาดูเรื่องแรกกันครับ ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครจะจำกัดจำนวนการเลี้ยงสุนัขและแมวนะครับ โดยจะแบ่งไปตามประเภทของอสังหาริมทรัพย์ ถ้าอสังหาริมทรัพย์ประเภทอาคารชุดหรือห้องเช่า ถ้าพูดง่ายๆคือคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ขนาดระหว่าง ยี่สิบถึงแปดสิบ ตารางเมตร จะเลี้ยงสุนัขหรือแมวได้ไม่เกินหนึ่งตัว พูดง่ายๆคือถ้าเราเลี้ยงแมวหนึ่งตัวแล้วเราจะเลี้ยงสุนัขเพิ่มอีกหนึ่งตัวในพื้นที่นี้ไม่ได้นะครับ กลับกันถ้าเราเลี้ยงสุนัขไปแล้วหนึ่งตัว เราก็จะเลี้ยงแมวในพื้นที่แบบนี้อีกหนึ่งตัวในเวลาเดียวกันไม่ได้ แล้วถ้าเรามีอาคารชุดหรือห้องเช่าตั้งแต่ แปดสิบ ตารางเมตรขึ้นไป เราจะเลี้ยงสุนัขหรือแมวได้ไม่เกินสองตัว อสังหาประเภทที่ดินหลายๆคนก็จะนึกถึงบ้านและที่ดินนั่นแหละครับ ถ้ามีขนาดไม่เกิน ยี่สิบ ตารางวา จะเลี้ยงสุนัขหรือแมวได้ไม่เกินสองตัว ถ้าขนาดตั้งแต่ ยี่สิบ ตารางวาขึ้นไปแต่ไม่เกิน ห้าสิบ ตารางวา จะเลี้ยงได้ไม่เกิน สาม ตัว ขนาด ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไปแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย ตารางวาจะเลี้ยงได้ไม่เกิน สี่ ตัว และสุดท้ายคือขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปจะเลี้ยงได้พร้อมกันไม่เกิน หก ตัวนะครับ การฝ่าฝืนข้อบัญญัตินี้นะครับ เช่นเราเลี้ยงเกินจำนวนพวกนี้เราจะได้รับตามกฎหมายที่ชื่อพรบสาธารณสุขครับ แต่ไม่ต้องตกใจสำหรับคนที่ปัจจุบันนี้ฮะเลี้ยงสุนัขหรือแมวเกินจำนวนกว่าตัวเลขที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าข้อบัญญัติกรุงเทพก็มีข้อยกเว้นให้ โดยคนคนนั้นที่เลี้ยงเกินจะต้องกรอกแบบฟอร์มที่ชื่อคอควายลอลิงสอเสือห้าแล้วแจ้งต่อสำนักงานเขตพื้นที่ของคนดูครับภายใน เก้าสิบ วัน นับจากวันที่กฎหมายนี้เริ่มใช้บังคับ กฎหมายนี้เริ่มใช้บังคับในวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ ภายใน เก้าสิบ วันก็คือภายในวันที่ เก้า เมษายน ปี สองห้าหกเก้า นั่นเอง ถัดมาในเรื่องที่สองครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าน่าจะกระทบหลายๆคนเลยแหละในด้านค่าใช้จ่ายนะ ก็คือข้อบัญญัติกรุงเทพจะบังคับให้ต้องไปจดทะเบียนสัตว์เลี้ยง แล้วก็ฝังไมโครชิปแล้วเหมือนในต่างประเทศนะครับ โดยข้อบัญญัติกำหนดนะครับว่าจะต้องทำภายใน หนึ่ง ร้อยยี่สิบ วันที่สุนัขหรือแมวตัวนั้นเกิด หรือว่าภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่เราเริ่มนำสุนัขหรือแมวเข้ามาในโซนของกรุงเทพมหานคร ในวันที่ผมทำคลิปนี้ครับมันจะเป็นช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกแปด กรุงเทพแจ้งว่าใครอยากจะฝังไมโครชิพแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ให้นำสัตว์เลี้ยงไปติดต่อรับการฝังไมโครชิพได้ที่คลินิกสัตวแพทย์กทมแปดแห่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในคอมเมนต์นะครับว่า แปด แห่งคือที่ไหนบ้าง แต่หากคนดูรู้สึกว่าคลินิกสัตวแพทย์ของกทมแปดแห่งนี้เดินทางไปลำบากก็สามารถไปที่โรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกสัตวแพทย์ของเอกชนที่ได้รับใบอนุญาตได้นะครับ แต่กรณีหลังเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายแล้วแต่เจ้า เท่าที่ผมไป search ในเน็ตไปอ่านคอมเมนต์หลายๆท่านมา ส่วนใหญ่โรงพยาบาลสัตว์เอกชนหรือว่าคลินิกสัตวแพทย์ของเอกชนจะคิดค่าฝังไมโครชิพสัตว์เลี้ยงตัวละประมาณ แปดร้อยถึงสองพัน บาทนะครับ ทีนี้วิธีการจดทะเบียนและฝังไมโครชิพจะต้องทำยังไงบ้าง เท่าที่ผมอ่านกฎหมายนะครับ ก็คือต้องไปกรอกแบบฟอร์มที่ชื่อคอควายลอลิงสอเสือหนึ่งแล้วก็นำบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านไปที่คลินิกสัตวแพทย์กทมหรือสำนักงานเขต แต่ว่าผมยอมรับว่าผมหาคำตอบไม่ได้จริงๆว่าแล้วถ้าเราไปฝังไมโครชิพที่โรงพยาบาลสัตว์เอกชนก่อน แล้ววันหลังค่อยเอาแบบคอควายลอลิงสอเสือหนึ่งไปให้สำนักงานเขตวันหลังแยกกันนะครับ จะทำได้หรือเปล่ายังไงก็ต้องรอติดตามข่าวของกรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ ถัดมาเรื่องที่สามครับ อันนี้เป็นเรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงในที่สาธารณะนะครับ ผมเชื่อว่าข้อนี้หลายๆคนอาจจะปรับตัวกันได้แล้ว แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายมาเกี่ยวข้องนิดนึง ก็คือข้อบัญญัติเนี่ยครับเขาจะห้ามปล่อยสัตว์เลี้ยงเราออกไปในพื้นที่กทมแล้วครับที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะ แต่คำว่าปล่อยของเขาหมายถึงว่าเราเอาสัตว์เลี้ยงไปปล่อยแบบไม่เลี้ยงดูน้องเลย ก็คือไม่เลี้ยงแล้วอะครับ หรือว่าจริงๆเราก็ยังเลี้ยงน้องอยู่ แต่ว่าปล่อยน้องวิ่งไปแบบที่ไม่มีการควบคุมดูแลเลย สองลักษณะแบบนี้ครับข้อบัญญัติกรุงเทพจะไม่ให้ทำในที่สาธารณะแล้วนะ แต่ข้อบัญญัติก็จะมีข้อยกเว้นให้อยู่ครับ ก็คือเป็นการปล่อยไปเพื่อเป็นการรักษาสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นการปล่อยน้องออกไปวิ่งในที่สาธารณะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่กรุงเทพมหานครเขาเป็นคนจัดขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเราจะพาสัตว์เลี้ยงไปในที่สาธารณะต้องทำตัวยังไงให้ถูกข้อบัญญัติกรุงเทพก็คือจะต้องมีสายลากจูง หรือว่ากระเป๋าหรือว่าข้อกรงหรืออุปกรณ์ควบคุมสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสมเสมอครับ แล้วก็ต้องไม่ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยไปรบกวนผู้อื่นในที่สาธารณะด้วย แล้วต้องคอยเก็บอุจจาระของสัตว์เลี้ยงเสมอด้วยนะครับ ถ้าใครฝ่าฝืนเรื่องนี้ก็จะมีความผิดตามพรบสาธารณสุข จริงๆข้อบัญญัติกรุงเทพยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ทุกคนลองอ่านกันดูนะครับ อย่างเช่นมีการกำหนดด้วยว่าสุนัขพันธุ์ไหนที่จะกลายเป็นสุนัขที่ต้องมีการควบคุมดูแลพิเศษนะครับ แต่ว่าขอไม่พูดถึงละกันเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป ก็จะเห็นนะครับว่าในปี สองห้าหกเก้า ถ้าคุณซื้อสุนัขหรือแมวมาเลี้ยงไว้เฉยๆ โดยไม่ทำตามข้อบัญญัตินี้มีความผิดนะครับ ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรที่ไปกระทบคนอื่นเลย คนดูมีความเห็นกันว่ายังไงคอมเมนต์กันได้นะครับ วางแผนเตรียมตัวกันยังไงบ้าง ส่วนใครที่สนใจว่าแล้วถ้าฝ่าฝืนล่ะจะมีความผิดตามพรบสาธารณสุขมากน้อยขนาดไหน สามารถดูคลิปที่ผมแปะไว้ตรงนี้ได้เลยครับ สนับสนุนกันด้วยครับ Channel Saranay ขอบคุณครับ